โยมาอยู่กันในเกม FIFA ONLINE สี่กันอีกแล้วนะครับ เปิดมาด้วยหน้านี้แล้วกัน ก็คือเมื่อกี้ใช่ป่ะผมไปเล่นแรงค์มานะครับ ไปเล่นแบบ เล่นแบบแรงค์อะนะครับผมก็คือ ผมแพ้นะตาเนี้ยที่ผมเล่นอยู่อะผมแพ้มาสองตาติดแล้วนะ คือแบบโคตรร้อนมันแพ้แบบ เกมล็อกไงเหี้ย ผมร้อนได้ตาเนี้ยแม่งผมนำอยู่แบบจะจบเกมแล้วเหี้ยมาแพ้ โอ้โหโคตรร้อนเลย แล้วผมก็แบบพับจอไปเล่นเฟซแป๊บหนึ่งพอผมมาเลือกใช่ป่ะ ผมก็กดเลือกแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปสัตว์แล้วแม่งก็ได้การ์ดบวกแปดเฉยเลย โอเค เดี๋ยวมาเปิดกันดูนะครับ ผมว่าจะ ได้ตัวอะไรนี่เพิ่งตื่นเลย ตื่นมาปุ๊บมาเล่นแรงเลย เนี่ยดูดิแพ้สามสองไอ้เหี้ยโคตรเหี้ยเลย แม่งไม่ได้เล่นดีอะไรเลยตัวนี้ โอเคมาเดี๋ยวเรามาเปิดกันดูนะครับผมการ์ดบวกแปด โอ้โหห้าถึงแปดนะ เคยได้ไปรอบนึงแล้ว รอบนั้นแบบค่อนข้างเหี้ยนะรอบที่แล้ว ได้การ์ดแบบการ์ดแบบนี้แหละนะครับผมแต่มันได้บวกห้าแบบ ไม่ซูมอ่ะ โอเคมาครับผมขอบวกแปดแล้วกันนะ รอเด็กเมาส์หายเหมือนเดิม ขอบวกแปดนะครับ รอบนี้ อันนี้ผมอยู่แรงค์ Challenger นะ มันก็มีให้ลุ้นบวกแปดบ่อยขึ้นนะ Challenger ผมว่าถ้าแรงสูงๆมันน่าจะมีให้แบบ ลุ้นบ่อยกว่านี้มั้ง โอเค ไปครับผม คลิปสั้นๆ จะได้ความหมายแน่นอนบวกแปดออก นะอีกละไอ้เหี้ยเย็ดแม่ ให้กูมาทำไมนะ โอ้ไปละเหี้ย เฮ้ยมาครับผมมาขีตายานนำโชค มาขีตายานนำโชคนะครับผมมีลุ้นการ์ดบวกแปดผมขอแล้วกันนะ อย่าเหลี่ยมกันอีกเลย ขอร้องละ ตรงนี้หรือเปล่า เอ้ยโอ้โหมาขีตายานนำโชค มาครับผมโอ้โห ลุ้นการ์ดบวกแปดไอ้สัตว์ได้ละกู <laughs> เดี๋ยวมาเปิดกันดูนะครับผม ดีใจอย่างกับถูกหวย โอ้โหมาถึงจะเสมอนะครับผมผลไม่น่าพอใจ แต่มาขีตายานกูนำโชคเว้ย โอเคนะครับผมนี่การ์ดบวกแปดรับมาเลย โอ้โห ผมลุ้นมาสามรอบแล้วนะมันสลับไปสลับมา จนผมรู้กลไกของมันละ รอบที่แล้วผมได้สองพันล้านมาด้วยนะ อยู่ไหนแล้วสองพันล้านนี่นะผมยังไม่เปิด มาครับผมห้าถึงแปด เก้าสิบหกบวก ขอตัวดีๆหน่อย ได้ไหมลูกพี่ รอเด็กเมาส์หายเหมือนเดิมครับผม โอ้โหมาคิตายานำโชคว่ะ โคตรเอา เมาส์มันหายหรือเปล่าวะหายอยู่ครับผม กดไป ซูมหน่อยละกัน มาคิตายานำโชค พ่อหงายสัตว์เอ้ย โอ้ เปิดปุ๊บมาปั๊บเลยสัตว์บอกแฟนให้กูก็ไม่ได้ โอ้